ตะกรุดที่หลวงปู่ติดตัวตลอดแม้ยามนอนก็ไม่เคยถอด ได้มอบให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางไว้คุ้มกาย พร้อมสอนวิชามนต์สูบบุหรี่และให้รีบนำผ้ายันพหลมารชุดที่สองนี้ให้ไปแจกทหารโดยไว หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
คือตะกรุดที่ที่หลวงปู่ไม่เคยถอดออกจากกายเลยครับ ก็คือว่าแม้กระทั่งเวลาอาบน้ำเนี่ยท่านใส่ไปด้วย แล้วก็ ถ้าท่านจะอาบน้ำเนี่ยท่านถึงถอด แล้วก็พอเช็ดตัวเสร็จปุ๊บท่านจะใส่ ใส่นอนใส่อะไรทุกอย่าง อันนี้หลวงปู่ มอบให้ท่านแม่ทัพครับในสายลูกศิษย์จะได้รู้ว่าตะกรุดเส้นนี้ที่อยู่กับหลวงปู่ประจำกายหลวงปู่เพิ่ง เส้นที่ยาวนานที่สุด
เป็นเส้นที่มีค่าที่สุด
เป็นเส้นที่ที่หลวงปู่ไม่เคยถอดเลย ในสายลูกศิษย์เก่าๆจะรู้